สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกๆคนนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกๆแนวทางนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆ เพื่อนๆนะครับในช่องทาง YouTube นะครับถ้าเกิดผมตอบตอบคอมเมนต์ช้านะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า โทรศัพท์มีเครื่องเดียวนะครับพี่ๆเดี๋ยวเครื่องสำรองยังไม่ได้ไม่ได้ซ่อมเลยนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับถ้าเกิดตอบแนวทางช้านะครับก็จะพยายามตอบ ตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่ๆ ก็วันนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็สลับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับในในอาทิตย์ที่แล้วผมลงไปสามวันก็ก็ถือว่าปังนะครับพี่ๆเนาะก็ถือว่าปังในในสองวันนะครับวันพฤหัสวันศุกร์นะครับผมก็สลับผลวันศุกร์นะครับพี่ๆ ผลวันศุกร์เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะครับคร่าวๆนะครับ สำหรับวันศุกร์นะครับในงวดที่แล้วผมรอบเช้าผมให้เด่นห้าเด่นแปดไปนะครับ เด่นห้าเด่นแปดไปนะครับผลที่ออกนะครับสอง สาม หกกับห้า สองนะครับผมก็มาเข้าห้า สองตรงๆครับในเด่นห้านะครับในตัวเน้นนะครับพี่ๆก็ถือว่ามาในตัวเน้นนะครับวันก่อนก็มาตัวเน้นทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับส่วนตัววิ่งรูดนี้หลุดไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับตัววิ่งรูดนี้หลุด นะครับผมส่วนในรอบบ่ายนะครับผลที่ออกเก้าศูนย์สามกับ หนึ่งเก้านะครับผม สายรูดนี้มานะครับพี่ๆผมเน้นไปที่หนึ่งหกนะครับ เน้นไปที่หนึ่งหกมาหนึ่งเก้าซะงั้นนะครับไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้กลับหัวหรือเปล่านะครับเพราะให้เด่นหนึ่งกับเด่นหกไปนะครับผลที่ออกหนึ่งเก้านะครับสายวิ่งสายรูดนะครับถ้าเกิดใครจับแบบวิ่งรูดก็มาตรงๆในหนึ่งเก้านะครับ ส่วนศูนย์สามนี่หลุดไปนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ รอบบ่ายมาตัววิ่งรูดนะครับรอบเช้ามาในตัวเน้นนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับนะครับ แนวทางในรอบเช้านะครับตัวเด่น ตัวเด่นผมให้ไปที่นะครับในรอบเช้า ผมให้เด่นไปที่ หก แล้วก็แปดนะครับพี่ๆ หกแล้วก็แปด สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เลขแปดนะครับ ให้ไปที่เลขแปดนะครับผมในรอบเช้านะครับ เด่นหกนะครับก็จะมี เด่นหกก็จะมี หกสองนะครับ หกสามนะครับผม หกห้า แล้วก็หกเจ็ดนะครับ ส่วนในเด่นแปดนะครับเด่นแปดวิ่งรูดที่แปดก็จะมี แปดสอง แปดสาม แปดห้า แล้วก็แปดเจ็ดนะครับผม ส่วนตัวที่จะเน้นให้นะครับ ที่จะเน้นให้ ผมให้ไปที่ หกสามนะครับ หกห้า แปดสอง แล้วก็ แปดเจ็ดนะครับผม ส่วนตัวเด่นสามตัวนะครับ ตัวเด่นสามตัวหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่สามนะครับพี่ๆก็จะเป็นนะครับ สาม หกสามนะครับ สาม แปด สองนะครับผมนี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในรอบเช้านะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่น ตัวเด่นในรอบเช้าก็จะเป็นที่ หกแปดนะครับผมตัวเด่นในรอบเช้านะครับ ก็จะเป็นที่หกแปดนะครับ นี่เลย ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ส่วนในรอบบ่ายตัวเด่น ที่ผมจะให้ไปนะครับ ก็จะเป็นเด่นที่ สามนะครับ สามแล้วก็ห้านะครับผม สายวิ่ง สายลูดนะครับ ผมให้ไปที่เลขสามนะครับเด่นสามเด่นห้าวิ่งรูดที่สาม นะครับผม ส่วนตัวเด่นห้านะครับก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหกนะครับส่วนเด่นสามวิ่งรูดที่สามก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก แล้วก็สามเก้านะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่จะเน้นให้ในรอบบ่าย ผมให้ไปที่ ห้าสองนะครับ ห้าหนึ่ง สามศูนย์ แล้วก็สามหกนะครับ ส่วนตัวเด่นก็จะให้ไปที่ สามห้านะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับผม สำหรับเลขสามตัวนะครับเลขสามตัวในรอบบ่ายนะครับสามตัวพอให้ไปที่เลขศูนย์นะครับพี่ๆก็จะเป็น ศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับ ศูนย์ สาม หกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับพี่ๆก็ขอให้มาในตัวเน้นเนาะขอให้มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับผมขอให้แตกปังๆไปเลยนะครับส่วน ไอ ดี นะครับก็มีพี่ๆขอมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ ไอ ดี ไปนะครับ ไอ ดี นะครับผม ก็จะเป็นอ้าวเขียน ไอ ดี ผิดสำนักงานนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่นะครับพี่ๆเดี๋ยวนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่นะครับ นี่เลยนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยอภัยด้วยนะครับที่สกปรกเนาะนะครับผมไม่ว่ากันนะครับพี่ๆเนาะก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับที่ชอบแนวทางนะครับค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆไม่ว่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ